ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งผักหวาน อีกแล้วจ้ะ มาเบิ่งผักหวานป่าที่ปลูกไว้ในสวนในพื้นป่าแบบธรรมชาติ ปลูกด้วยกิ่งตอนจ้ะ ปลูกด้วยกิ่งตอน ซื้อกิ่งตอนมาในราคาร้อยห้าสิบบาท เพิ่นมาปลูกไว้ แต่มื้อนี้เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่มีผู้ใด อั่น ได้ให้ความรู้ เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปนี่ก็สิจั่งค่อยสิมาถ่ายอีก แต่ แต่ใน อี พี นี้ก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งว่าผักหวานป่าที่ปลูกด้วยกิ่งตอนอายุก็สิประมาณห้าปีนี่ล่ะจ้ะ คัน อ่า ก็ยังบ่ทันได้แน่นอน เพราะว่าบ่ทันได้ถามเจ้าของสวนเพิ่นปานใด ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งซะก่อนว่า อั่น มันต้นใหญ่ขนาดใดว่าปลูกไว้ห้า สี่ปีห้าปีแล้วจ้ะนี่ นี่ค่ะ เป็นผักหวาน คือสวนนี้นี่เป็นสวนที่ปลูกด้วยกิ่ง กิ่งตอนทั้งหมดเลยจ้ะนี่ ปลูกด้วยกิ่งตอนทั้งหมดนี่ต้นนี้ก็ใหญ่สูงแล้วค่ะนี่ ใหญ่สูงงาม นี่ กลับมาเบิ่งจ้ะนี่ ปลูกด้วยกิ่งตอน ต้นนี้สิเป็นใบ ใบสิบ่คือหมู่จ้ะนี่ ใบ ใบใหญ่ นี่ค่ะ ใบใหญ่ เป็นพันธุ์ใบใหญ่ อ่า เพิ่น เพิ่นมาปลูกพี่เลี้ยงไว้ทีหลัง เพิ่นปลูก อั่น ต้นมะขามป้อม มะขาม มะขามเทศ ต้นมะขามเทศไว้ทีหลัง หลังจากที่ปลูกผักหวานแล้ว นี่จ้ะ ผักหวานเพิ่นก็มีหลายต้น ยาวลงไปพู้นก็แม่นจ้ะ ก็แต่ละต้นมันก็สิใหญ่บ่คือกัน เจริญเติบโตบ่คือกันนี่จ้ะนี่ อันนี้ก็คือกันนี่ ปลูกไปตายไปก็มี ปลูกเสริมก็มีจ้ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ต้นนี้ก็เป็นสีเหลือง เป็นใบเหลืองค่ะนี่ เป็นต้นเหลืองใบเหลือง นี่จ้ะ เป็นผักหวานป่าที่ปลูกด้วยกิ่งตอน นี่ค่ะ ในระยะสี่ปีห้าปีก็สิได้ส่ำนี้จ้ะนี่ ปลูกด้วยกิ่งตอน เดี๋ยวได้ อี พี ต่อไปคันเจ้าของสวนเพิ่นมานี่ก็สิมาถ่ายมาถามรายละเอียดเพิ่นว่าเพิ่นปลูกจั่งใด แต่ว่าใน อี พี นี้ก็ให้พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการปลูกผักหวานเบิ่งซะก่อนจ้ะนี่ อันนี้เพิ่นมีการให้น้ำนำในหน้าแล้งเด้อจ้ะนี่ เพิ่นก็สิต่อระบบน้ำ ระบบน้ำหยด นี่ค่ะ ที่แรกมันเป็น มันก็สิเป็นต้นไม้ธรรมชาติ ทีนี้เพิ่นเลยตัดต้นไม้ของ อ่า ที่เป็นพี่เลี้ยงนี่ธรรมชาติเพิ่นตัดออกแล้วเพิ่นก็เลยปลูกต้น อั่น มะขามเทศแทนจ้ะ นี่กิ่งตอนก็สิปลูกจั่งซี้ สังเกตเบิ่งแต่ละต้นนี่เพิ่นสิบ่ปลูกในแนวตรงเดะค่ะนี่สังเกตนี่ มันสิเป็นเฉียงเฉียง เฉียงเฉียง เพิ่นสิบ่ตั้งตรง นี่จ้ะ กำลังงามนี่ค่ะ กำลังปลงใบ ใบก็งามก็ปลงแก่แล้วจ้ะ ตั้งแต่แรกนี่ก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งตอนมันกำลังปลงยอด ตอนนี้มันแก่หมดแล้วจ้ะนี่ มันแก่หมดแล้ว นี่เพิ่นก็สิมีต้นมะขาม ต้นมะขามเทศเป็นต้นพี่เลี้ยงจ้ะ ก็สิใหญ่สูง ใหญ่สูงแล้ว ต้นบ่งามก็มีค่ะพี่น้อง ต้นบ่งามบ่ใหญ่ก็มีจ้ะนี่ จ้ะ แถวนี้แถวลงไปนี่ก็สิแม่นหมด แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้ตัดหญ้าออกมันก็เลยมองบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะ นี่ค่ะ อ่า ที่งามงามเด่นเด่นก็สิมีอยู่เทิงเทิงจั่งซี้จ้ะนี่ บ่ ปลูกเป็นแถวไปเลยค่ะ นี่ มันสิ เพิ่นสิปลูกไว้บ่ตรงแหมจ้ะนี่ เพิ่นสิปลูกไว้เป็นเฉียงเฉียง เพิ่นสิเฮ็ดลำต้นมันเฉียงเฉียง เวลาปลูก เดี๋ยวในคลิปหน้าก็สิมาถามมาให้ ให้เพิ่นมาแนะนำว่าปลูกจั่งใด ซื้อต้นกล้าต้นพันธุ์มาจากไสนะคะ นี่ค่ะ